สวัสดีครับ กลับมากับช่อง AppView ครับ ก็เดี๋ยวเราวันนี้จะมา เกี่ยวกับเกม Tomorrow ครับ Tomorrow ก็คือตอนนี้ผมจะไป แรงที่ 10 แล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ไปทำภารกิจกัน ครับผม ตามมาเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปแมปใหม่กันนะครับแมปใหม่ Quality ครับใช้สปินไปแล้วครับ สปินก็คือ เสียไป 30 ครับผม สปินรูปฟ้าผ่านะครับ ปกติมาให้เต็ม100ครับผม ก็ค่าเวลาไปเลยครับ ข้ามกดเข้าไปเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวดูกันครับผม จะไปทำภารกิจกันครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เข้าเกมสักครู่ครับผม รอสักครู่ครับ กำลังเข้าเกมอยู่ เป็นเข้าออนไลน์อยู่ครับผม เดี๋ยวไปเจอ เนี่ยครับ มาแล้วครับ อันนี้เป็นที่ใหม่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ไปเก็บของก่อนครับ ไปหาของ ไปทำภารกิจกันครับ เก็บของมาประกอบเป็นเนี่ยครับ ตามนี้เลยครับผม ชุดเกราะนี่ก็ยังไม่ได้ครับ หากาวยังไม่มีครับ กาวนี่ยังหากูกาวเนี่ยครับ ยังหาไม่ได้ ต้องไปเก็บตามบ้านเนี่ยครับ ทำภารกิจ เก็บของรอบๆก่อนครับผม หาเก็บของรอบๆก่อน อันนี้เป็นสระ ไปดูครับ มีอะไร ถังนี้มีอะไรหรือเปล่า นะครับ เป็นน็อต ต้องหาสมุนไพรด้วยครับ อันนี้เป็น สมุนไพร สังเกตข้อความข้างๆครับ ก็มีออนไลน์อยู่นะครับผม เป็น ไม่รู้จักกันครับ น่าจะเป็นชาวต่างชาติ เนี่ยครับ ออนไลน์กันก็ เดี๋ยวขอหาของเรื่อยๆครับ ต้องหาต้นไม้หาอะไรต่างๆ เพราะว่าเดี๋ยวพลังงานมันก็จะลดไปครับผม ฝั่งเมนูฝั่งซ้ายเนี่ยครับ จะไปข้ามสะพานฝั่งนู้น มาถูกทางหรือเปล่าครับ ไฟเบอร์ นั่นมาแล้วครับใครเนี่ย เพื่อนนะครับ มันคงไม่ทำร้ายกันนะ ผมก็กลัวทำร้ายกันเหลือเกิน เพราะบางคนก็ทำร้ายกันแล้วก็เอา ของไปครับผม ลูกปืนได้ตลับปืนครับ เนี่ยกระโดดมา กระโดดเย้งๆนะครับ เนี่ยเมนูฝั่งซ้ายมันจะทำให้แบบ Thirsty นะครับ ต้องหา เห็ด เบอร์รี่เจอแล้วครับ มาช่วย เก็บเบอร์รี่ก่อน กินเบอร์รี่ครับ สร้างน้ำ เบอร์รี่ช่วยน้ำทำให้ กินน้ำมันก็จะทำให้เพิ่มค่าน้ำ เมนูด้านซ้ายมือนะครับ สีฟ้า มาวิ่งตามมาแล้ว อ๋อ mailbox เอาไปตี ผมก็คิดว่าอะไรโถย เอามาช่วยเราครับ กระดูกไม่เอาครับ เอาไปเกะกะ ผมตอนนี้ต้องการหาเบอร์รี่มากครับ เบอร์รี่เก็บ ไปไหนแล้วเมื่อกี้เพื่อน หาของก่อนครับ เด็ด ที่เห็นอยู่นี่ไม่รู้จักกันนะครับใครไม่รู้แต่ว่าก็ไปช่วยเผื่อเจอพวกกลายพันธุ์อะไรเงี้ยครับ ผมไม่แน่ใจเอาติด มาหยิบล่ะ มาแล้ว เสียงอยู่ไหนเสียง อ้าว ไหนวะเมื่อกี้เสียง เดี๋ยวเฉาะหัวมาหน่อย หมวกไม่เอาหมวก เพื่อนหายไปไหนเพื่อน อย่าบอกว่าเพื่อน เดทไปแล้วนะ มา ไปไหนล่ะ มา โอ้ยสู้ไม่ได้เว้ยเดี้ยงเลย หมาสองหัว ต้อง ตีแล้วก็ฉากมาครับ ไม่รู้คิดว่าสู้ได้สู้ไม่ได้ เดี๋ยวไปใหม่ครับไปใหม่ อาหารมีป่ะเนี่ย อาหารไม่มีนะเดี๋ยวขอเปิดตู้มีอาหารไหม เก็บของก่อน เก็บของก่อนครับ เคลียร์ ของนี่เต็มเหยียดเลยครับผม ของเต็มเลยไม่รู้จะเคลียร์ยังไง ธนูครับ ต้องสร้างธนูมันธนู สร้างไม้ธนูยังไงเนี่ย สีแดง ไม่ได้ น็อตเก็บไว้ก่อนน็อต ดูกระดูกไปทำอะไรวะเนี่ยกระดูก อาหารหมดแล้วด้วยเลย ไปครับไป ตอนนี้ผมอยู่แรง11นะครับเลเวล11ไปครับ ปินไปนะครับเหลือ19เองครับฟ้าผ่า เล่นได้ทีเอง เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เฮ้ย ดูครับนะครับเกือบไปแล้วครับเมื่อกี้เห็นไม่รู้ใครครับมา เกือบเฉาะหัวผมแล้วเมื่อกี้ดีหลบทันครับผมไม่รู้หายไปไหนแล้วตอนนี้เดี๋ยวขอตามไปดูหน่อยว่าอยู่ตรงไหนครับหาเรื่องกันชัดๆเลยครับผม ไม่รู้ว่าหายไปไหนละผมต้อง ห่างหน่อยเพราะว่าบางคนก็จะมาดีมาไม่ดีอะไรตามลักษณะนี้ครับผม อยู่นั่นเองครับผมอยู่เห็นไกลๆนะครับลิบๆแต่ว่าเราอยู่ห่างๆกันดีที่สุดครับ ไปคนละเส้นทางกันไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาครับผม เนี่ยครับอย่างที่บอกไปถ้าเจอประเภทโอเคก็โอเคครับถ้าเจอประเภทไม่โอเคนี่มัน จะ ล่อกับเราครับผม ถ้าล่อผมเอาคืนแน่นอน ดีไม่ล่อมันหายไปแล้ว มา คนนี้ไม่ยุ่งอย่าง ถ้าไม่ยุ่งกันก็คือไม่ยุ่งครับแต่อย่ามาหาเรื่องก่อนนี่โดนแน่นอน ต้องไปหาอาหารก่อน ไม่ทำร้ายกันดีที่สุดครับผม เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยสู้ไม่ได้ โดนอีกแล้วน็อก ตัวอะไรวะเนี่ย ต้องทำอาวุธใหม่แล้วเนี่ย ฟันไม่โดนมัน ต้องสร้างอาวุธใหม่แล้วครับผมอาวุธที่มันดีๆนะเนี่ย เมื่อกี้ไปโดนเสียท่ามัน อะไรไม่โพส อ้าว restart อีก ไปไม่ได้ครับฟ้าผ่าหรือ2อะเนี่ย ไม่มีกด ลงไปดันไม่ได้แล้วครับ ฟ้าผ่าที่ว่าผ่านไป ด่านต่อไปมันไปไม่ได้ ของหายไปเลยครับเมื่อกี้ ต้องสร้างอาวุธ เลือดหายหมด ต้องสร้างเลือดใหม่ครับผมก็จะใช้ผ้าก๊อซเนี่ยครับเป็นส่วนผสมแล้วก็เดี๋ยวจะสร้างเลือดขึ้นมาเพื่อเก็บไว้ในการ ต่อสู้ใช้เป็นการเพิ่มเลือดเข้าไปได้ครับเดี๋ยวผมขอสร้างเลือดสักครู่นึงครับ เนี่ยครับ create ขึ้นมาก็จะได้เลือด เนี่ยครับตามตารางเนี่ยครับได้มาแล้วเลือด ขึ้นมา ต้องใช้ผ้าก๊อซเป็นส่วนประกอบครับผม ผ้าก๊อซทางซ้ายมือนะครับกดเข้าไปเลย create ไปเรื่อยๆครับ จะเพิ่มจำนวน เนี่ยครับคูณ3แล้วครับผม กระเป๋าจะใกล้พังแล้วกระเป๋า สร้างกระเป๋าก่อนครับผม ไม้ขัดไม้ครับไปหาไม้5อัน ต้องไปตัดไม้5อันครับผม ได้หรือยังได้แล้วครับ ทำกระเป๋าเลยครับ กระเป๋าเดิมมันใกล้พังแล้วครับสีต้องเปลี่ยนก่อนเราเปลี่ยนก่อนที่มันจะพังครับ อันเดิมก็ลบทิ้งไปเลยครับผม กางเกงด้วยครับกางเกง รองเท้ากางเกงรองเท้า ทำใหม่หมดครับผมเดี๋ยวตัดไม้ก่อน เกงรองเท้า รองเท้ายังไงครับ รองเท้าได้ครับ กางเกงต้องใช้ด้ายเข็ม ไปเอาด้ายก่อนครับด้ายอยู่ในกล่องเก็บของ น่าจะอันนี้ ได้เนี่ยครับ เดี๋ยวไปทำ ผ้าหมดแล้วเนี่ย รองเท้ากางเกง โค้ท ไปปอ ไฟเบอร์ใกล้หมดแล้วครับไฟเบอร์8โอ้ย9 10เนี่ยได้แล้วครับ โอเค โอเคครับเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยน กางเกงใหม่ครับผม รองเท้าเปลี่ยนรองเท้าใหม่ครับ อันนี้ใกล้พังก็ทิ้งไปเลยครับผม จะได้เคลียร์พื้นที่ไปครับ เสื้อกับหมวกนี่พอได้ครับยังเป็นสีส้มอยู่ เข็มขัดนี่ผมยังไม่สามารถทำได้ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนครับเคลียร์พื้นที่ก่อน เก็บของก่อน เอาไฟเบอร์ยังมีอยู่ครับผม ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนครับสต็อกไว้เอารองเท้าก็ยังมีนี่นะ รองเท้าก็มีอยู่คู่หนึ่งครับใหม่ๆโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บไว้ แต่ตอนนี้ผม ไปด่านไม่ได้แล้วครับรู้สึกเหมือนจะต้อง ไอ้ตรงฟ้าผ่าผมหมดไปแล้วเหลือ3เหลือ2มั้ง นี่ครับฟ้าผ่าด้านมือด้านขวามือเลยครับ เหลือแค่4เองครับ จาก100แล้วไปถ้าไปตรงนี้มันต้องเสียประมาณ30 สปินนะครับ30แล้วต้องใช้ครับ แต่ถ้าไม่สปินนี่ต้องเวลาประมาณ15นาทีครับเนี่ยเดินทางครับ ซ้ายมือเนี่ย คือต้องเดินทาง15 นาทีนะครับ กรีนวูด มีแต่เห็ด ไม้แล้วก็ไฟเบอร์นะครับ3อย่างรายการ ส่วนตัวนี้ River Crossing ไม่มีอะไรนะ20 นาทีครับ สปินก็40ฟ้าผ่า40ครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยว ขอจบ เพียงแค่นี้ครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามกันจนจบแล้วครับผมเดี๋ยวผมขอเวลา ให้ฟ้าผ่าปั๊มฟ้าผ่านิดนึงครับก็คือไปเร็วๆเลยครับถ้า ฟ้าผ่าตรงนี้หมดไปมันก็เดินทางไม่ได้ไม่งั้นก็ต้องรออีกนานครับ15 นาทีค่อนข้างจะนานยาว ยาวนานเลยครับ เมนูซ้ายมือ ต้องใช้เวลา15 นาทีกว่าจะเดินทางธรรมดานะครับผม ถ้าสปินนี่ก็สปินไปเลย30 นาทีครับผม คง ใช้สปินดีกว่าครับจะไวกว่าเดี๋ยวขอปั๊มฟ้าผ่า สักครู่หนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามกันจนจบครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ